สวัสดีค่ะทรายจากรถห้าดาวนะคะพอดีทรายมีแผนจะเดินทางไกลออกต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะก็เลยอยากจะมาให้ช่างประจำรถห้าดาวนะคะช่วยสอนการดูรถว่า เวลาเราเดินทางไกลเนี่ยเราต้องเช็คตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวขอเชิญช่างของรถห้าดาวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับผมรถห้าดาวครับ
ค่ะพี่เฟิร์สจุดไหนที่เราจะต้องดูบ้างคะพี่เฟิร์ส
หลักๆเลยก็มีล้อแล้วก็ห้องเครื่องครับ แล้วก็ระบบส่องสว่างครับที่ต้องดู
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละจุดเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม
ได้ค่ะ แล้วอย่างในห้องเครื่องอะค่ะพี่เฟิร์สมีจุดไหนที่สำคัญที่เราควรจะต้องเช็คบ้างคะ
จุดแรกเลยครับ แบตเตอรี่ครับ
ค่ะ
แบตเตอรี่จะมีตาแมวอยู่ครับ อย่างคันนี้แบตเตอรี่สภาพสมบูรณ์ ไฟไฟเต็มเป็นสีเขียวครับ
ค่ะแล้วอย่างใกล้หมดอาการมันคือจะยังไงคะพี่เฟิร์ส
จะเป็นสีขาวครับ ตามสติกเกอร์ที่เขาบอกครับ
อ๋อค่ะ
ต่อไปเป็นหม้อน้ำครับดูว่ามีรอยรั่วรั่วซึมไหมตามตะเข็บ
ค่ะ
อย่างอันนี้สมบูรณ์อยู่ครับหม้อน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเป็นหม้อน้ำสำรอง ก็คือมีจะมีขีดมิลกับ max ควร เติมไม่เกิน max และต่ำกว่ามิลก็ควรรีบเติมโดยด่วนครับ
ค่ะแล้วถ้ามันต่ำอะค่ะเราควรจะต้องเติมน้ำยาอะไรเข้าไป
น้ำยาของศูนย์ทางยี่ห้อนั้น แต่ถ้าฉุกเฉินไม่มีก็ใช้น้ำกรองที่เราดื่มเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อันนี้คือเราจะดูในส่วนของอะไรอะคะพี่เฟิร์ส
น้ำมันเครื่องครับว่ามีขาดไหมหรือเกินไหมก็คือก็คือไม่ควรต่ำกว่ามิลและไม่เกิน
ค่ะ
max ครับ
ค่ะ แล้วอันนี้มันเอาไว้เติม อะไรอะคะพี่เฟิร์ส
อันนี้คือฉีดกระจกครับ เวลาแบบตามรถข้างหลังแล้วมันกระจกเลอะเราฉีดนะครับ
อันนี้เราเติมเป็นน้ำปกติได้เลย
น้ำปกติน้ำประปาครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นน้ำมันเบรกครับ
ค่ะ
ก็คืออยู่ไม่ควรต่ำกว่ามิล แล้วก็อยู่พอดีที่ max ครับ ถ้ามีต่ำกว่ามิลควรตรวจสอบว่าเบรกมีการบกพร่องไหม ดูสภาพยางแล้วก็น็อตล้อว่าอยู่ครบไหม อย่างคันนี้มีสี่ตัวก็อยู่ ครบ แล้วก็ไม่มี
ค่ะ
สนิมหรือว่ารอยรูดหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของยางนี่เราจะดูได้ยังไงคะพี่เฟิร์สว่ายางเนี่ยยังใช้ได้อยู่ไหม
เนี่ยครับ ยางไม่แตกลายงา แล้วก็ยางจะมีตรงนี้สะพานยาง ดูว่า
ค่ะ
เนื้อยางยังไม่ถึงสะพานยางก็คือใช้ได้ครับผม แล้วลมยางก็ควรเติมอย่างน้อยสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะยางที่เราใช้อยู่ควรจะเติมลมยางประมาณเท่าไหร่
รถทุกคันในฝั่งคนขับจะมีสติกเกอร์ติดอยู่ว่าเติมเท่าไหร่อย่างคันนี้ข้างหน้าเติมสามสิบสองปอนด์หลังเติมสามสิบปอนด์ครับผม
อ๋อค่ะ แล้วช่วงล่างเราต้องดูตรงไหนบ้างอะพี่เฟิร์ส
ส่วนช่วงล่างนะครับ ยางหุ้มเพลาเนี่ยครับ ดูว่าไม่แตกไม่ขาดแล้วก็ไม่มีน้ำน้ำมันหรือจระบีกระเด็นออกมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปพวก โช้คอัพลูกหมากกันโคลงไม่มีรั่วซึมแล้วก็ไม่มีจระบีไหลออกมาครับ
ค่ะ
ถ้ามี ก็ได้รับการแก้ไข
แล้วอย่างเวลาที่เราขับอะค่ะพี่เฟิร์ส อย่างศูนย์มันตรงไม่ตรงเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงอะ
อย่างแรกครับพวงมาลัย จะไม่ตรงครับถ้าแบบศูนย์มีปัญหาหรือช่วงล่างมีปัญหาครับขับแล้วรถจะมีเสียงผิดปกติถ้ามีควรเข้าไปตรวจเช็คโดยด่วนครับ
จุดต่อไปนี่เราดูตรงไหนบ้างอะคะพี่เฟิร์ส
ระบบไฟส่องสว่างทั้งคันครับผมอย่างแรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้าครับ ดูว่ามีการเอมีขาดไหมถ้ามีคนได้รับการแก้ไข แล้วก็เป็นไฟท้ายไฟไฟเบรกไฟถอยไฟส่องป้ายทะเบียนครับถ้ามีอันใดอันนึงขาดควรได้รับการแก้ไขโดยด่วนครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้ร่วมทางครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ควรตรวจเช็คคือเครื่องมือประจำรถ อย่างนี้ประแจขันล้อแม่แรง และยางอะไหล่ยางอะไหล่ควรได้รับการเติมลมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อที่พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาครับเวลาฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือการตรวจเช็ครถในเบื้องต้นฉะนั้นก่อนการเดินทางนะคะขอให้ลูกค้าตรวจเช็คจุดสำคัญที่ทรายได้อธิบายไปแล้วนะคะด้วยรักและห่วงใยจากรถห้าดาวค่ะบ๊ายบาย